ครับ อาการของโดรนที่ว่าใบพัดไม่หมุน เราต้องหาวิธีแก้ปัญหาครับ เพราะน่าจะเกี่ยวกับฟันเฟืองครับผม เนี่ยครับ มันมีอยู่ใบพัดหนึ่งที่มันไม่หมุน เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร แต่คิดว่ายังไงก็ต้องเป็นไอ้เฟืองเฟืองต้องรูดครับผม อ่า อันนี้ปิดครับ นี่เราก็ต้องมาถอดน็อตมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด น็อตมีทั้งหมดแปดตัวครับ แต่ต้องเวลาถอดต้องพยายามเก็บให้หมด เพราะว่าน็อตมันตัวเล็กๆครับ ถ้าหายมาพวกนี้คือเราจะไม่มีอะไรเลยตัวนี้ นี่ผมก็เลยซื้อดีนะที่ผมซื้อมอเตอร์แกนมาไว้ชุดหนึ่งสี่ตัวครับผมเนี่ย แต่รุ่นใหม่ๆเขาจะมีแจ็คเสียบแต่ว่ารุ่นที่สั่งมาเนี่ยมันไม่มีครับ พี แปดแปด Pro ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร อันนี้มันจะเป็นแจ็ค แต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนตัวนี้ จะต้องตัดสายแล้วก็บัดเกลียว นี่ครับ เดี๋ยวจะลองถอด